สวัสดีค่ะผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะมาเจอกันกับคุณครูพี่แอมนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะโดยเรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะเป็นเรื่องสิ่งไม่มีชีวิตค่ะสำหรับนักเรียนชั้นอนุบาล3นะคะเพราะว่าคลิปที่แล้วนะเราได้เรียนในเรื่องของสิ่งมีชีวิตกันไปแล้วนะเดี๋ยววันนี้เรามาลองบอกความแตกต่างกันค่ะว่าสิ่งไม่มีชีวิตมีลักษณะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะเรามาลองช่วยกันหาสิ่งไม่มีชีวิตในภาพค่ะว่าในภาพที่ปรากฏนะคะมีสิ่งไม่มีชีวิตอะไรบ้างดูพร้อมๆกันเลยนะคะอย่างแรกเลยมีอะไรคะ มีเก้าอี้นะคะมีโต๊ะ มีตู้ มีกระถางต้นไม้ใช่ไหมคะมีหน้าต่างมีผ้าม่าน มีของเล่น มีเสื่อ มีเตียงนะคะแล้วก็มีกีตาร์ ทั้งหมดนี้นะคะเราจะเรียกว่าสิ่งไม่มีชีวิตค่ะแต่สำหรับสิ่งมีชีวิตในภาพได้แก่อะไรคะลองบอกดูซิ มีคนใช่ไหมคะมีต้นไม้ แค่นี้ใช่ไหม แค่นี้นะคะทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าสิ่งไม่มีชีวิตมีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะคะอย่างแรกเลยค่ะสิ่งไม่มีชีวิตนะคะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยตัวเองดังนั้นเราสามารถที่จะยกหรือว่าย้ายสิ่งมีชีวิตนะคะให้สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้นะคะอย่างที่สองค่ะสิ่งไม่มีชีวิตไม่กินอาหารแล้วก็ไม่มีการขับถ่ายเกิดขึ้นนะคะอย่างที่สามค่ะสิ่งมีชีวิตต้องไม่มีการหายใจด้วยนะคะ ไม่มีการเจริญเติบโตไม่มีการสืบพันธุ์แล้วก็ไม่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้านะคะโดยทั้งหมดนี้จะเป็นลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตนั่นเองนะทีนี้จากลักษณะดังกล่าวค่ะสิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยเราก็สามารถที่จะแยกออกเป็น2ฝั่งด้วยกันนะคะก็คือสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติกับสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะโดยสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้แก่อะไรบ้างอย่างแรกเลยเป็น อากาศนะคะอากาศก็เป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะอย่างที่สองก็คือดินนะคะแล้วก็อย่างที่สามก็คือน้ำนั่นเองค่ะโดยดังกล่าวนะคะก็จะเป็นสิ่งไม่มีชีวิตซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญซึ่งสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็ใช้ในการดำรงชีวิตนั่นเองนะคะทีนี้ถัดมาค่ะเรามาดูสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นกันบ้างนะคะสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นได้แก่พวกของบ้านนะคะถัดมาโทรศัพท์ หนังสือ รถ คอมพิวเตอร์ เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่มต่างๆนะคะ แล้วก็พวกของเรือค่ะ โดยสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เหตุผลก็เพราะว่ามนุษย์สร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อใช้ในเรื่องของการอำนวยความสะดวกต่างๆในชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัย 5 ที่มีความสำคัญนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เราสามารถที่จะบอกได้แล้วนะว่าลักษณะสิ่งไม่มีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันมีลักษณะเป็นยังไง ซึ่งมันก็จะมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ค่ะ ครั้งที่แล้วคุณครูพี่แอมเนี่ยให้เด็กๆนะคะ ได้ทำการระบายสีสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตลงในหนังสือแล้วนะคะ แต่มารอบนี้ค่ะ ครูพี่แอมนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพสิ่งไม่มีชีวิตที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของนักเรียนค่ะ ว่ารอบๆตัวของนักเรียนเนี่ยมีอะไรบ้างที่จัดว่าเป็นสิ่งไม่มีชีวิต เช่นอาจจะเป็นโทรศัพท์นะคะ อาจจะเป็นกระจกต่างๆก็ได้นะคะ วาดภาพลงในกระดาษ A4 แล้วก็ตกแต่งระบายสีมาให้สวยงามนะคะ แล้วก็เอามาส่งครูพี่แอมในช่วงวันเปิดเทอมนะคะ ระหว่างนี้เด็กๆอยู่บ้านก็รักษาสุขภาพอนามัยของตัวเองด้วยนะคะ ไปไหนมาไหนใส่แมสแล้วก็ล้างมือให้บ่อยๆนะคะ แล้วเจอกันช่วงเปิดเทอมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย